สวลี ผกาพันธุ์มีชื่อจริงว่าเชอรี่ เศวตนันทน์ สกุลเดิม ฮอฟแมน หก สิงหาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึง หนึ่ง พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นนักร้องเพลงลูกกรุงและนักแสดงชาวไทยสวลีมีผลงานบันทึกเสียงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เพลงปัจจุบันเธอถือเป็นปูชนียบุคคลของวงการเพลงลูกกรุง สวลีถือเป็นนักแสดงรุ่นบุกเบิกของวงการภาพยนตร์ไทยยุคฟิล์ม สิบหก มิลลิเมตร มีผลงานแสดงสร้างชื่อจากภาพยนตร์เรื่อง ดัชนีนางรับบทเป็น ดัชนี และเป็นนักแสดงคนแรกที่รับบทเป็น พจมาน สว่างวงศ์ จากละครเวทีเรื่องบ้านทรายทองสวลีเป็นนักร้องสตรีรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานมากที่สุดถึงสี่ครั้งและรับรางวัลศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปการแสดงเพลงไทยสากลขับร้อง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง สวลี ผกาพันธุ์เสียชีวิตอย่างสงบที่บ้านพักของตนเองเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาของคืนวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สิริรวมอายุ แปดสิบหก ปี สวลี ผกาพันธุ์เกิดวันที่ หก สิงหาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่กรุงเทพมหานครมีชื่อจริงแต่แรกเกิดว่าเชอรี่ฮอฟแมนเป็นลูกครึ่งที่เกิดแต่บิดาชาวเดนมาร์กกับมารดาชาวไทย มีพี่น้องสองคนเธอสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนสตรีมหาพฤฒาราม เมื่อปีพ.ศ.สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม จากนั้นได้เรียนต่อเพิ่มเติมทางด้านชวเลขและพิมพ์ดีดเมื่อเรียนจบแล้วได้เข้าทำงานเป็นเสมียนพิมพ์ดีดอยู่ที่เทศบาลนครกรุงเทพและบริษัทสหไทยวัฒนา ผลงานเด่น ผลงานเด่นบทพจมานพินิจหนันคนแรกในนวนิยายบ้านทรายทองคู่กับฉลองสิมเสถียรทั้งฉบับละครเวทีคณะอัศวินการละครที่ศาลาเฉลิมไทยและฉบับละครโทรทัศน์คณะกัญชลีกาทางไทยทีวีช่องสี่บางขุนพรหม และเป็นคนแรกผู้ขับร้องเพลงเอกนำเรื่องชื่อเดียวกันด้วย